ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ ตอน2 ทุ่มนะคะ ที่เยอรมันค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า สวยมากค่ะเพื่อนๆ นานๆจะได้เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ ตอน2 ทุ่มค่ะ หลังจากเลิกงานมาแล้ว วันนี้อากาศดีค่ะเพื่อนๆ อากาศดี ท้องฟ้าแจ่มมากเลยค่ะ พระอาทิตย์สวยมากเลย เห็นไหมเพื่อนๆ ป้าตรีพาเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ บรรยากาศสวยๆแบบนี้หาดูยากนะคะ เพื่อนๆ สวยมากค่ะ ท้องฟ้าแจ่ม เห็นไหมเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มมากเลยค่ะ พระอาทิตย์สวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่ม พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยมากค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย มาชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย ป้าตรีเอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ หาดูยากมากค่ะ แบบนี้ ตอน2 ทุ่มค่ะ ตอนนี้เวลา2 ทุ่มนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ป้าตรีอยู่ชั้น 2 ของบ้านนะคะ พระอาทิตย์กำลังสวยเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่ม พระอาทิตย์ก็สวยค่ะ ป้าตรีเอาบรรยากาศพระอาทิตย์สวยๆแบบนี้ มาฝากเพื่อนๆนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ สวยมากเพื่อนๆ สวยมาก อากาศดีมากค่ะวันนี้ ท้องฟ้าแจ่มทั้งวันเลย ไม่มีเมฆเลยค่ะเพื่อนๆ ท้องฟ้าสวยแจ่ม บรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยค่ะ อากาศตอนนี้ไม่ร้อนนะคะ ประมาณ 22 องศาค่ะ 22 ถึง 25 องศาค่ะ เป็นหน้าร้อนของที่นี่นะคะ แต่วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศดีมากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเพื่อนๆ ป้าตรีเอาบรรยากาศดีๆมาฝากนะคะ ดีมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ